สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางแหละครับเอามาตอนมาฝากเนาะครับเนาะครับครับมาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ครับวันศุกร์ สุดสัปดาห์แล้วครับ ของ เดือนมีนาเนาะครับเนาะ ครับ วันที่7แหละครับวันที่7มีนาคมครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับตัวเลขก็เป็นของเจใหญ่ล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับ ก็อยากซ่าแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะครับเพราะว่า เพิ่นก็เสียหลักไปครับงวดที่แล้วครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพิ่นว่าสู้กันต่อไปครับสำหรับตัวเลขครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ แต่ว่าเพิ่นว่า เลขงวดที่แล้วงวดวันที่5ครับเพิ่นว่าสิออกวันที่ ก็บ่แน่ล่ะครับเพิ่นว่า มันอาจสิมาครับอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับเพราะว่างวด ที่แรก เพิ่นบ่เข้าเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่5ของเก๋ใหญ่เมืองทองหลุดครับ เลขที่ออกก่อนครับเลขที่ออกมาเบิ่งเลขที่ออกเนาะครับเนาะเลขครับเลขที่ออกก็เป็น2 2 1 6 2 1 6 0 21ครับเป็นเลขล่าง เลขล่าง21ครับเลขบนก็60ครับ งวดที่แล้วเก๋ใหญ่เมืองทองลูดไปที่4กับ8ครับกลมเด่น4ครับ เก่งเพิ่นครับตัวเก่งของเพิ่นครับ เลขวิน4891ครับมาตัวเดียวครับมาตัวหนึ่งตัวเดียว91ครับ91มาตัวเดียวครับเลขกันของเพิ่นกับ44ครับเป็นเลขเบิ้ลครับ สำหรับเลขกันครับ48ล่ะครับผมเด่นของเพิ่น48 49 45ครับ58 88ครับ89ครับอันนี้เป็นเลข6ตัวครับ เลข6ตัวหลุดครับ เพราะว่าเลขวินเลขรูดเพิ่นบ่มาเนาะครับเนาะมาวินตัวเดียว1คอรอครับ1ตัวเดียวครับ894 894 818ครับ818ครับพยายามจับเบิ่งเด้อครับเด้อครับ818ครับ งวดนี้ละครับเพิ่นว่า เอาเป็นงวดนี้ไปเลยครับ ครับแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับสำหรับงวดที่แล้วครับ ก็มาเบิ่งครับย้อนหลังเนาะครับเนาะครับย้อนหลังของเพิ่น ครับการเดินทางของเพิ่นครับ การหลุดครับงวดนี้หลุดครับงวดวันที่5หลุดครับ ทั้งหมดทั้งมวลสรุปมาแล้วทั้งเจใหญ่เข้าติดต่อกันมาทั้งหมด13งวดครับ เป็น13งวดเนาะครับเนาะครับงวดที่14บ่เข้าหลุดครับ นอกนั้นเข้ามาหมดตลอดครับ ยืนยันได้ครับ เบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับเด้อครับเพิ่นว่า ทางช่องเสียงยาพาเลาะเว้า บ่เอาครับ อันนี้ยืนยันได้ สำหรับเจ๊ใหญ่ 13 งวดครับ หลุดนะครับ งวดเมื่อกี้นี่ครับ ครับ บ่เป็นหยัง เพิ่นก็ฝากขอโทษมาครับ ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็มีเข้ามีหลุด เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ ครับ ไปต่อนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ไปต่อสำหรับตัวเลขครับ ครับ ไปต่อเนาะครับเนาะ สำหรับวันที่ 7 ครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ 7 มีนาคมครับ 68 นะครับ พ.ศ. เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับรูดครับ ชุดนี้มื้อนี้เอาไปโชคไปหมานไปร่วมไปรวยครับ รูดไปที่ 5 ครับ 5 คือเก่าครับ เพิ่นว่า 5 กับ 0 ครับ งวดนี้ เอามันแข็งๆ คือเก่า เพิ่นว่า สำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรครับ เลขสูตร 5 5 0 1 5014 5014 5014 ครับ ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นจับมาก็มี เลขที่จับมามีหกคู่ครับ มี 50 50 54 54 59 59 ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับ บนล่างครับ 59 แล้วก็ 0 ครับ ทีนี้ครับ 0 01 01 04 04 08 ครับ 08 ครับ ติด 0 ครับ ติด 0 ไว้ครับ 01 04 08 สามตัว สามตัวเป็น 0 1 0 1 0 0 1 0 1 5 0 ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับเด้อครับ เลขสองตัวมีบนมีล่างครับ เอาไปจับเอาครับ เลขกันครับ เพิ่นให้กันมานำครับ กันเป็น 36 ครับ กันไว้ครับ 36 อันนี้เป็นเลขกันของเพิ่นครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะ ครับ ครับ หลุดเป็นหลุดเนาะครับเนาะ ครับ หลุดงวดเดียวเพิ่นว่าครับ ขอแก้มือชุดนี้ครับ งวดนี้ เอาเป็นแก้มือไปเลยครับ เมืองทองเนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทอง หลุดงวดที่แล้วล่ะครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ สำหรับตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น กลมเด่นครับ สำหรับลาวมื้อวันที่ 7 ครับ วันที่ 7 วันศุกร์ที่ 7 ครับ กลมเด่นไปที่ 0 ครับ กลมเด่นไปที่ 0 ครับ อันนี้ก็อย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับเด้อครับ เลขสามตัวสี่ตัวนี่ครับ อันนี้เป็นเลขวินครับ เอาไปจับวินเอาครับ กลมเด่น 50 ครับ กลมเด่น 50 รอง 54 ครับ ตัวรองของเพิ่น 54 ครับ เพิ่นให้ตัวกันมานำครับ เอาตัวกันเพิ่นครับ ตัวกันเป็น 36 กันไว้ครับ เพิ่นมักตัวนี้ครับ มักตัวใดจัด ขัดกะผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ตัวเลขงามๆ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ มื้อแลงครับ 2 ทุ่มครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้องโชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ